วันนี้เรามาเดินเที่ยวกันที่จังหวัดสมุทรปราการ เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ใกล้กับตลาดปากน้ำ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสมุทรปราการนับถือมา สองร้อย กว่าปี สร้างในสมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ส่วนการเดินทางก็มาไม่ยาก จากแยกบางนาตรงไปตามถนนสุขุมวิทเข้าตลาดปากน้ำ รถโดยสารประจำทางสาย ยี่สิบห้า หนึ่งสี่ห้า ก็ผ่าน หรือรถโดยสารปรับอากาศสาย ยี่สิบห้า หนึ่งศูนย์สอง หรือ หนึ่งสี่สอง ไปลงตลาดปากน้ำ เราก็รู้เท่านี้แหละนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในศาลเจ้าพ่อหลักเมือง คนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ เพราะว่าเราก็มาสายแล้ว เรามาตรงกับวันพระด้วย เราก็ไปซื้อเครื่องไหว้สักการะก่อนเลย เทพเจ้าจีนน่ะ เราก็ไม่ค่อยถนัดนะ แต่แฟนเราเป็นชาวสมุทรปราการ คนสมุทรปราการก็ต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองให้เป็นสิริมงคล เริ่มด้วยการซื้อธูป ซื้อเทียน ซื้อดอกไม้ และที่สำคัญเขาแนะนำให้เราอ่ะ ซื้อผ้าสามสี เพราะเรามาเป็นคู่ เราก็ไม่รู้ความหมายนะ แต่เขาบอกให้ซื้ออะไรเราก็ซื้อ เรามาครั้งแรกก็ตื่นเต้นนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าว่าไหว้ตรงไหนซื้อยังไง เนี่ยก็บรรยากาศของภายในศาลนะ ดูศักดิ์สิทธิ์มาก มีเทพเจ้าหลายองค์ บางองค์เราก็ไม่ค่อยรู้ชื่อหรอก บางองค์เราก็ไม่กล้าเรียกนะ เพราะเราเรียกไม่ถูก แฟนเราอ่ะเชื้อสายจีน แต่เราอ่ะไทยแท้ ที่เนี่ยมีให้ทำครบเลยนะ เติมน้ำมันตะเกียง ไหว้ดอกไม้เสี่ยงเซียมซี มีหมด เราก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องเติมน้ำมันตะเกียง เพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตหน่อยนะ ส่วนใครที่มาไหว้ที่นี่ ไหว้ไม่ถูกไหว้ไม่เป็นที่เนี่ยเขาแนะนำดีเลยนะ เราไม่ต้องกลัวเลย เขาจะบอกทีละจุดทีละจุดว่าเราไหว้ตรงไหนบ้าง ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะ เราก็ต้องหาอะไรอร่อยๆกิน ที่เนี่ยปากน้ำของกินน่ะ เยอะมากเลย เรามาร้านเด็ดร้านดังของชาวปากน้ำ ร้านเจ๊จุกเย็นตาโฟปากน้ำ เจ้าเก่านะ แม่แฟนเราบอกว่าร้านเนี้ยทีเด็ดเลย เย็นตาโฟต้มยำ แต่ที่เราถ่ายมาเนี่ย เราอยากกินข้าวขาหมูแล้วแหละ แฟนเราบอกว่ามันยั่วมาก ขาเนื้อแน่นๆ คนน่ะเยอะต่อคิวยาวมาก แต่เราก็รอ ของทานเล่นเยอะแยะมากเลยนะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นแดงเนี่ยของโปรด เนี่ยก็ได้คิวแล้ว เนี่ยเราดูเมนูนะ ในที่สุดเราก็เข้าร้านมาแล้ว ร้านเขาเป็นห้องแอร์นะ ไม่ต้องกลัวร้อน มาเที่ยงมาบ่าย เนี่ยแอร์เย็นมาก เมนูที่ขาดไม่ได้ของร้านเจ๊จุกเลย ฉันก็สั่งมาเลยจ้ะหม้อไฟไฟลุกๆ หม้อเนี้ยเป็นต้มยำทะเลนะ ต้มยำทะเลหม้อไฟก็อยู่ในราคาประมาณ เก้าสิบบาท เนี่ยแฟนฉันก็ดูเลยนะ เมนูอาหารที่ติดดาว ก็เนี่ย สามชั้นทอดน้ำปลา ราคาฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็กินเย็นตาโฟก็ต้องกินเกี๊ยวกรอบ กรอบจริงๆ เกี๊ยวเขาไม่อมน้ำมันเลยนะ เนี่ยฉันก็สั่งแบบธรรมดาธรรมดา วุ้นเส้นเย็นตาโฟ ไม่ต้มยำนะ เพราะฉันจะดูซิต้มยำกับไม่ต้มยำรสชาติจะแตกต่างกันไหม เนี่ยจ้ะ วุ้นเส้น ร้อนๆ รสชาติกลมกล่อมนะไม่ต้องปรุง กินข้าวแล้วก็ต้องมากินหวาน สาขาเนี้ยสาขาปากน้ำเปิดใหม่นะ ไอติมที่ฉันเคยไปลองทาน ราคาถูก คนในร้านก็ประมาณนี้นะ ของเขาอร่อยจริงๆ ราคาก็ถูก คนก็เยอะ เพราะเป็นสาขาที่เพิ่งเปิด เราก็ได้ส่วนลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมเช็คอินวันนั้นน่ะ ได้ไอติมโคนฟรีหนึ่งแท่งด้วยแหละ เนี่ยได้คิวแล้วนะ เราตื่นเต้นมากเลยแหละ เพราะคนเยอะมาก และเรากว่าจะได้กิน เนี่ยเราก็เดินเล่น เดินเล่นแต่ยังไม่กลับนะ วันนี้ก็อยู่ยันเย็น เราก็เลยหาอะไรกินว่าจะรอกินโกโก้อาม่านะ แต่เราว่าเราก็ต้องกินข้าวก่อนแหละ ในเมื่อมันเย็นแล้วเนาะ เราก็มานี่เลยจ้า เกาเหลาเลือดหมู ข้าวขาหมูก๋วยจั๊บ ร้านนี้ก็ร้านดังนะ เรามารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดอ่ะ แต่ขอถ่ายข้าวขาหมูเพราะว่าติดใจกับเมื่อตอนกลางวันว่ายังไม่ได้กิน เนี่ยจ้ะ ร้านเขาก็จะติดกับโกโก้อาม่าเลยนะ ในที่สุดฉันก็ได้โต๊ะ ได้เกาเหลาเลือดหมู ดูดิ เครื่องในชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เลือดก้อนโตๆ ร้านเนี้ยเป็นร้านประจำที่ฉันกับแฟนน่ะต้องมาทุกครั้งที่มาปากน้ำถ้าใครมีร้านแนะนำอยากให้เราไปลองชิม ก็แนะนำที่ช่องของเราได้นะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ